สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะ กับช่องหวยเด็ดไร้สาระนะคะ ว่าจะเปลี่ยนชื่อแล้วมองดูไร้สาระเหลือเกินนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ถ้าเห็นคอมเมนต์ของ ยูทูบเบอร์ YouTube ที่มาคอมเมนต์เนอะชื่อตาตาที่ว่า ควายฝันอีกแล้วช่วยส่งเขากลับหลุมไปทีนะคะ เดี๋ยวปางจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ถ้า FC ของปางเห็นตาตามาคอมเมนต์นะคะ ช่วยส่งเคาะเขาส่งกลับหลุมให้ปางด้วยนะคะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ มันก็ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันเป็นวิทยาทาน เป็นแนวทาง เป็นทางเลือกนะคะ ก็เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันเมื่อวานฝันเห็นเลขที่ลูกพุทรา6ตัวเลยเขาบอก 539 321 ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวาน ฝันเห็นเลขลอยมาแล้วก็หายไปเลข38 แล้วก็ขี่รถเครื่องไปอีก ไปเจอรถเจ้านายที่เคยทำงานด้วย เขามองเห็นทะเบียน 1739 แต่เขาบอกว่า ทะเบียนรถจริงอ่ะ 1738 ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวานฝันว่ารถกระบะพ่อเนี่ย แต่เห็นรถกระบะพ่อแต่พ่วงที่เทปูนน่ะ ออกตัวแรง โค้งจนพลิกหมุนหลายตลบ เอามือจับรถพยายามหยุดก็ไม่หยุดสักทีนะคะ ทะเบียนรถ 257 ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ฝันว่าน้องสาวที่เสียมาบอกเลข 279 ไม่รู้ว่าตาตาไปเลี้ยงควายอยู่หรือเปล่านะคะ โอ้ย อย่ามาใน YouTube เลย ไปเลี้ยงในป่าเถอะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 8 ฝันว่าช้างลอยมาหา เลขติดตัวช้าง 595 ต่อมาผู้ชายฝันว่าขับรถแม่ ทะเบียน 1317 แล้วมีรถเนี่ยขับแซงหน้าไป อยู่ๆทะเบียนรถคันที่ขับแซงไปเนี่ย หลุดปลิวมาเสียบตรงทะเบียนรถแม่ เขาบอกว่าทะเบียนรถที่ปลิวมานะคะ ทะเบียน 29 ต่อมาผู้หญิงฝัน เมื่อวานฝันว่าเพื่อนให้โยนกระดาษให้ และเพื่อนบอกว่า ถูกเบอร์ทองอีกแล้วเลข 17 เพื่อนถูก2รอบเลยในวันเดียวเขาบอกนะเลข17ทั้งคู่เลยทั้ง2ครั้งเลย17ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่29ฝันว่า ชิมปลาร้าอร่อยมากเลยห่อกลับบ้าน1กระปุก จากนั้นน่ะมีเด็กผู้ชายเรียก ดูโทรศัพท์สิเด็กเขาบอกเนาะเขาบอกเขาเห็นเลขที่โทรศัพท์นะ763 2,000 คูณ 2,000 ทีนี้ถ้าเรากลับตัวเลขมันก็จะเป็น198ก็ได้768ก็ได้หรือ1193ก็ได้793ก็ได้ ถ้ากลับ2ตัวท้ายมันคิดว่า93หรือไม่ก็68ตอนมาหลานฝันเมื่อวันอังคารนะคะ เขาฝันว่าเอากระดูกแล้วก็ ลูก ไปไว้หลังบ้านเก่า กระดูกของพ่อแล้วก็รูปพ่อนะ แล้วพ่อก็มาหาถามว่ามึงมีตัง10 บาทไหมลูกบอกว่ามี15 บาทพ่อบอกเอาแค่10 บาทนี้ ลูกหยิบเหรียญ10ใส่มือพ่อพ่อรับแล้วก็เอาใส่มือคืนลูกสาว พ่อบอกว่าพ่อไม่เอาของมึงดอกมึงเก็บไว้ให้ลูกมึงไปโรงเรียนเถอะ พ่อรักมึงนะ พ่อกอดลูกแล้วก็ร้องไห้นะคะ แล้วก็พอมาวันพุธเขาก็ฝันเห็นพ่ออีกว่าพ่อมาบอกว่า ซื้อยาสูบให้10 บาทให้ไปซื้อยาสูบให้เขา10 บาทก็ย้ำมา10 บาทนะ ต่อมาพี่หญิงฝันเมื่อวานฝันว่าขี่รถไปกินข้าวกับแฟน พอขึ้นสะพานหน้าวัดเนี่ย เห็นรถ10 ล้อชนรถเครื่อง มีพระซ้อนท้ายเราจอดดูแต่ไม่มีใครเป็นอะไร เห็นป้ายทะเบียน757คนนี้เล่นนอยลาวไทย บางคนเขาก็ คือบอกในโพสต์เลยนะว่าเขาเล่นหวยอะไรอย่างเงี้ยบางคิดว่าดีอ่ะบางคนเขาไม่ได้บอกอ่ะเราก็ต้องไปคอมเมนต์ถามว่า เล่นหวยอะไรบ้างเล่นหวยรายวันไหมแต่บางคนเขาบอกมันก็จะได้เขียนถูกว่าคนนี้เล่นหวยอะไรเล่นหวยอะไรนะคะ ต่อมาพี่หญิงฝันเมื่อวานฝันเห็นธูปแตก เขาเห็นเลขในธูปมันแตก9052ต่อมาผู้ชายฝันเมื่อวานฝันว่านั่งรถตู้กลับ แล้วก็หลับในรถ เขาฝันเห็นคนคลอดลูกในรถ เขายื่นลูกมาให้เราอุ้มมีแต่เมือกกับเลือดเต็มไปหมด รถคันที่นั่งมานะคะทะเบียน791ต่อมาพี่หญิงฝันเมื่อวานฝันเห็นเลขลอยมา904แล้วมีหมอผู้ชายบอกว่าค่ารักษา30 บาท ต่อมาผู้ชายฝันเมื่อวานฝันว่าอุ้มลูกหมา10ตัว ฝันต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวานฝันว่า ลูกชายหยิบเงินไปให้ผู้ชายคนหนึ่ง40 บาท ผู้ชายบอกว่าพอดีเลยมาใช้หนี้ เขาคืนเงินให้ลูกชาย20คือเขาเอาไปแค่20แล้วคืนลูกชาย20 บาท อันนี้หวยลาวเผื่อใครยังไม่เห็นคลิปที่แล้วนะคะเผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว วันนี้มีหวยลาวมีเพื่อนๆขอมาปังก็ลงให้นะคะงวดที่แล้วหลุดเนาะออก936ปังไม่ได้ตัด36นะงวดที่แล้ว อันนี้ย้ำอีกรอบนึงตัวเลขที่ปังชอบแล้วก็ซื้อนะคะ เผื่อใครชอบเหมือนกันนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู วันนี้มีฝันอีกเยอะเดี๋ยว ปังขอไปซื้อสมุดก่อนสมุดหมด เมจิก็หมด ปากกาน้ำเงินก็หมดปังโมโหมากเลยปังซื้อเมจิมาใหม่กิ๊กเลยยังไม่ได้ใช้เลยแล้วมันเสีย มันเขียนไม่ได้ดูดิมันดำแบบ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่รู้เขาจะให้ปังเปลี่ยนไหมเนี่ย เสียดาย วันนี้อยากไปขอเลขเดี๋ยวดูก่อนว่ามีเวลาไหม สามารถไปได้หรือเปล่าถ้าไปไม่ได้ก็เดี๋ยวบางจุดธูปเอา ว่าจะจุดพรุ่งนี้ตอนเช้า มันไม่ได้สวดมนต์มาหลายวันแล้วตั้งแต่ทำคลิปช่วงเนี้ยทำคลิป ทุกวันนะก็เลยไม่ได้สวดมนต์เลยนั่งส่องฝันดู YouTube นั่งเขียนแล้วก็ลงคลิปเป็นอย่างนี้ทุกวันเลย ไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปธุระตรงนั้นนิดนึงอะไรเงี้ย เมื่อคืนก็ไปธุระให้พ่อก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลย โทรศัพท์เขาซิมเสีย เราก็ไม่รู้ว่าซิมเสียปั้มกันอยู่ตั้งนาน ถอดออกแล้วมาใส่แล้วซิมมันเสีย ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนใครคอมเมนต์ก็ ให้คอมเมนต์กันเบาๆนิดนิดนึงคำไม่สุภาพคำหยาบคาย อย่าคอมเมนต์นะคะมันไม่ดี นะ ถ้าคนเขามีสติ มีสมาธิแล้วก็มีปัญญา เขาจะรู้ว่าคำพวกนี้ไม่ควรเอามาคอมเมนต์ในช่อง YouTube นะคะ เพราะว่าคนที่เขาเอามาเล่าให้ฟังเขาก็หวังดี ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็อย่าดูเขา คนที่ชอบมีจำนวนเยอะ คนไม่ชอบมีจำนวนน้อย ดูได้จากการ dislike ใช่ไหม ปังก็เห็นนะว่ายอดคนถูกใจกับคนไม่ถูกใจเนี่ย มันก็มีทุกคลิป อันนี้เราทำให้ใครถูกใจเป็นไปไม่ได้ ปังก็รู้ เราก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ปังเสมอมา ตอนนี้ยอด sub ช่อง YouTube ของปังขึ้นไปที่ 9,700 กว่าคน เกือบได้ 10,000 คนแล้ว ปังก็ดีใจมากๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก FC เก่าๆ ดั้งเดิมตั้งแต่ยังไม่ขึ้น1,000 คนน่ะ ที่ติดตามปังตลอดมาแล้วก็ให้กำลังใจปังเรื่อยมา ปังก็พยายามพัฒนาปรับปรุงตัว แล้วก็ทำคลิปให้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าคือปังทำได้เต็มที่แค่ตรงนี้ ขอให้ทุกคนเข้าใจปังด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ่นแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ